การทดลองของอาจารย์ก็แอปพลิเคชันชื่อว่า Chemist จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำแลบเดี๋ยวเราเคลียร์แลบก่อนนะคะ ซึ่งใครมีแอปพลิเคชันนี้ก็ลองทำไปด้วยกัน ตรงนี้จะมีอุปกรณ์ให้เลือกนะคะ ซึ่งจะมีเยอะเลยนะบีเกอร์คืออันนี้บีเกอร์นี้ 250 นะคะบีเกอร์อันนี้ขนาด 100 ก็เลือกเอาว่าเราจะใช้อะไร แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นสารค่ะ ซึ่งสารที่เราใช้มีอะไรบ้าง มีน้ำก็คือ H2O ตัวนี้กับโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ถ้าเราไม่รู้เราก็ search ตรงนี้ไปค่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษโซเดียมคลอไรด์ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ NaCl เราจะใช้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราจะมาทำเป็นสารละลายกันก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เรามาเลยค่ะ คือมีบีเกอร์1ใบ คราวนี้นะคะ น้ำเป็นสารตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราใส่ไปครึ่งหนึ่งในบีเกอร์100 ครึ่งหนึ่งก็คือต้องใส่ไป50นะคะ ดูเส้นแล้วก็ดูปริมาตรที่เขาเขียนไว้50โอเค 50นะคะ อันนี้ได้แล้วน้ำ ต่อไปอีกบีเกอร์หนึ่งนะคะ ตอนทำกิจกรรมนะคะ เรียนหนูต้องเขียน label ไว้นิดหนึ่งนะคะ เขียน label ก็คือเขียนป้ายติดไว้ด้วยนะ น้ำเกลือใช่ไหมคะ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้คือใช้เกลือนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้น้ำเกลือนะ หนูก็ทำอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามีน้ำเกลือที่บ้านก็ตวงเลยนะคะ ให้ได้เท่าไหร่ 50นะ อันนี้เกินเอาใหม่โอเค 50 แล้วนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วอันนี้น้ำเกลือ เพราะนั้นใส่โซเดียมคลอไรด์ลงไปนะคะ ซึ่งถ้าเป็นของจริงเนี่ย เรียนก็ตักมาใส่ในนี้ ซึ่งจะชั่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวในการทดลองจริงอาจารย์จะชั่งก็สัก 1 กรัม โอเค นะ 1 กรัม นี่อาจารย์ชั่งมา 0.9 คราวนี้นะคะ ก็เอาแท่งแก้วมาคนนะอาจารย์จะมีแท่งแก้วมาให้ เพราะนั้นก็คนไปเพื่อให้โซเดียมคลอไรด์นะคะ ละลายไปกับน้ำนั่นเอง โอเค ละลายเข้าด้วยกันละ เรียบร้อย ก่อนอื่นการทดลองแรกเราจะใช้นี่นะคะ ใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์เนาะ ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะใช้อุปกรณ์นะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ซึ่งของอาจารย์จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้ แต่ว่าถ้าของจริงก็จะเป็นอีกแบบนึงโอเค ก่อนอื่นจุดไฟก่อนละกันเนาะ จุดไฟเรียบร้อยนะคะ ก็เอานี้มาตั้ง โอเค พร้อม วัดอุณหภูมิเริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 35 นะ ทุกๆ 30 วิ แล้วก็จด 30 และจดนะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งจะต้องดูเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็บอกเพื่อนนะ ทำงานเป็นทีมนะคะ ให้ได้ ลองดูไปเรื่อยๆนะคะ เรียนจนกระทั่งเดือดนะ ของจริงเนี่ยมันจะเห็นชัดว่าเดือดเป็นอย่างไร พอเริ่มเดือดปุ๊บ คืออุณหภูมิที่เท่าไหร่นะคะ ลองสังเกตดู จับเวลาจนกระทั่งครบ 2 นาที แล้วก็เลิก นะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสมมติว่าอาจารย์อยู่ที่ตรงนี้แล้วกันนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกบีกเกอร์ลง แล้วก็ดูเรียบร้อยนะ เรียบร้อย คราวนี้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ เรียน ถ้าสมมติว่าเป็นเทอร์โมมิเตอร์จริงเนี่ย หนูต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ รอให้มันเย็นก่อน เพราะฉะนั้นเอานี้ไปล้างนะคะ เอานี้ไปล้างปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะเข้ามาที่อุณหภูมิห้องแล้ว ก็ลองดูว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคเนาะ แล้วค่อยเอามาใช้ พอตั้งไฟเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เรียนวัดอุณหภูมิเริ่มต้นค่ะ เท่าไหร่ แล้วก็ จับเวลา 30 วินาที แล้วก็จดบันทึกเหมือนกันนะคะ จนกระทั่งถึง 2 นาทีนะคะ แล้วก็ เอาออกเหมือนเดิม โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำนะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูซิว่า ใน 2 นาทีเนี้ยนะ น้ำเดือดหรือยังนะคะ โอเคเนาะ จะเห็นว่าอะไรคะ เมื่อกี้เนี่ยน้ำเกลือเนี่ยเดือดไวมากเลยเห็นปะ แต่ว่าน้ำธรรมดาเห็นไหม กว่าจะถึง 80 เห็นไหม นานเหมือนกันเนาะนะคะ อันนี้คือข้อสังเกตอีกอันหนึ่งนะของสารบริสุทธิ์นะคะ เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยน้ำสุกี้เราใช่ไหมนะ ทำไมเดือดเร็ว เพราะว่ามันมีหลายอย่างใส่ด้วยกันนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ อยู่ที่ 100 แล้วก็หยุดนะคะ อันนี้ปิดไฟ ถ้าเป็นของจริงนี่ทำไงคะ ของจริงก็เอาฝามาปิดครอบอย่างนี้นะคะ ถือว่าได้ละ อันนี้ก็เอาไปไว้ไกล คราวนี้เรามาดูบีเกอร์ เห็นอะไรไหม อันนี้มันมีค่ามาให้นะคะ หนูก็จะเห็นว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าใน การทดลองจริงเราจะมองไม่เห็นถึงมวลที่มันหายไปนะคะ เรียนนะ แต่นี่คือในแอปพลิเคชันมันก็จะดูได้ประมาณนี้ โอเค มาดูอุณหภูมินะคะ เรียนอุณหภูมิ มันก็จะเห็นละอุณหภูมิของน้ำเป็นไงคะ ถ้าเป็นน้ำเกลือเนี่ยยังไม่ถึง100เลยเห็นไหมนะ แต่นี่คือเกือบ100นะคะ ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่า ถ้าเป็นสารละลาย จุดเดือดของน้ำจะเป็นไงคะ ไม่ถึง100 แต่ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์จุดเดือดของน้ำจะยังอยู่ที่ 100 องศานะ อันนี้มันวางทิ้งไว้นะ มันก็เลยแบบประมาณนี้ เดี๋ยวลองต้มอีกทีนึงก็ได้ ต้มใหม่ ลองดูอุณหภูมินะ จะเอามาอีกอันหนึ่งแล้วกัน เปรียบเทียบกันนะคะ เห็นชัดเลย นะคะ อันนี้เริ่มต้นที่สูงเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้โอเคเนาะเห็นไหมเห็นชัดเลยนะคะว่ากว่าจะถึง100นะเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคอันนี้ได้ละอันนี้ก็ถือว่าเราทำการทดลองเสร็จละแล้วเราก็เอาผลตรงนี้นะ มาบันทึกแล้วก็ทำกราฟโอเคไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเราจบการทดลองเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองจริงกันในห้องนะคะถ้าไงก็ลองมาดูว่าเราทำได้หรือเปล่านะคะโอเคทำเรียบร้อยแล้วกรุณาเคลียร์แลบก็คือไปล้างให้เรียบร้อยนะคะเป็นของจริง โอเค